รายงานสถานการณ์ในวันนี้ เรื่องภัยพิบัติจราจรทางบกในเขตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
นี่คือภาพชีวิตประจำวันของถนนหน้ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่มีนักศึกษาและจักรยานยนต์มากมาย การจราจรที่แออัดและเร่งรีบนี้ มักนำไปสู่อันตรายที่เราไม่คาดคิด จักรยานยนต์บางคันขับขี่ด้วยความเร็วเกินกฎหมายกำหนด และหลายคันพยายามแซงในจุดที่อันตราย พฤติกรรมเช่นนี้เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง
ปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน การเล่นโทรศัพท์มือถือระหว่างขับรถเป็นสาเหตุลำดับต้น ๆ ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ แค่การละสายตาไป 3 วินาทีในขณะที่รถเคลื่อนตัว ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงเสียชีวิตได้
สถิติของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในประเทศไทย พบว่ากว่า 30% ของอุบัติเหตุทั้งหมดมาจากการเมาแล้วขับ นั่นหมายความว่าในทุกๆ 10 อุบัติเหตุจะมี 3 อุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับการดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะมีฤทธิ์กดประสาท สมอง และระบบประสาท ส่งผลกระทบให้ความสามารถในการขับขี่และการมองเห็นเส้นทางลดลง สายตาพร่ามัว เกิดอาการง่วง ไม่สามารถตัดสินใจแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างถูกต้อง มีการตอบสนองที่ช้าลง ทำให้รู้สึกตัวลดลงหลายเท่า นั่นทำให้แค่เสี้ยววินาทีที่สมองตัดสินใจพลาด ก็อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้
ง่วงแล้วขับ เมื่อเราเหนื่อยล้าหรือง่วงนอน การตอบสนองของเราจะช้าลงมาก และมีโอกาสสูงที่จะหลับในโดยไม่รู้ตัว หากวูบหลับเพียง 3-5 วินาที จะทำให้รถวิ่งโดยปราศจากการควบคุมเป็นระยะทางหลายเมตร จึงเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง
การขับขี่รถบนท้องถนนยังไงให้ปลอดภัย การป้องกันอุบัติเหตุสามารถเริ่มต้นได้จากการเตรียมความพร้อมของเราเอง เริ่มจากการสวมหมวกนิรภัยที่ได้มาตรฐานและถูกวิธี ก่อนออกเดินทาง ตรวจสอบสภาพยางพร้อมทั้งเติมแรงดันลมยางให้อยู่ในระดับที่กำหนด ระบบสัญญาณไฟ ตรวจสอบสัญญาณไฟให้แสงไฟส่องสว่างทุกดวง ทั้งไฟหน้ารถ ไฟท้ายรถ ไฟเลี้ยว หากหลอดไฟขาดหรือสัญญาณไฟชำรุดให้รีบเปลี่ยนใหม่ทันที และที่สำคัญควรตรวจสอบระดับน้ำมันและระบบเบรกมือทุกครั้ง เราทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนได้ การเรียนรู้เท่าทันและหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการไม่เล่นโทรศัพท์ขณะขับรถ การไม่เมาแล้วขับ หรือการไม่ขับในขณะที่ง่วงนอน หรือแม้กระทั่งการอ่านป้ายสัญญาณจราจร ดังนั้น การขับขี่บนท้องถนนจะไร้อุบัติเหตุ ขอแค่ทุกคนมีสติและใส่ใจในการเดินทาง เราจะถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย